ครับ ขอกราบสวัสดีนะครับ ตัวนี้เป็นล็อกเก็ตของ หลวงพ่อสด นะครับ คงจะรู้นะครับ แต่ผมจำพ.ศ.ไม่ได้นะครับ จำพ.ศ.ไม่ได้แท้เลยนะครับขาวดำสมัยก่อน ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะให้ดูข้างหลังนะครับ มีจานข้างหลังมีจานนะครับ สุดยอดนะครับประสบการณ์มามากมายนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะครับ มีรอยจานนะครับ ไม่ใช่จานปั๊มออกมานะครับ รอยจานนะครับ รอยจานจาก หลวงพ่อสดนะครับ พระมงคล เทพมุนีนะครับชมกันก่อนดูกันก่อนนะครับ ถ้าต้องการก็ ท้ายๆผมจะบอกเบอร์โทรเลยนะครับ ขาวดำนะครับนี่ นะครับขาวดำนะครับไม่ใช่ ภาพทุกวันนี้นะครับล็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ดูนะครับล็อกเก็ตตัวนี้นะครับดูนะครับ มีตัวยัน มียันนะครับ ยันจานนะครับไม่ใช่ยันปั้มมานะครับแท้เลยนะครับ ดูชมกันก่อนนะครับ
นี่เรานี่ ว่านฟองไฟ พาได้17,000
โอ้ย
ไอ้พาไอ้
นะครับชมก่อนดูก่อน
4 ซอย 3 สีรถ
นะครับผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ 0982907935 เพราะว่ามีเบอร์โทร2เบอร์นะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็เลี้ยวกันไปนะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับ 0982907935 นะครับ ขาวดำนะครับขาวดำเป็นภาพขาวดำภาพขาวดำสมัยก่อนเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็เลี้ยวกันไปนะครับขอบคุณครับ